รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการคนค้นคนครับ ท่านผู้ชมครับรายการคนค้นคนในวันนี้จะนำเสนอเรื่องราวของเกษตรกรสองท่านครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์และที่สำคัญก็คือว่ามีรางวัลการันตีความสำเร็จทั้งคู่นะครับ การทำเกษตรอินทรีย์ของคนทั้งคู่ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องที่จะตอบโจทย์ชีวิตของตัวเองเท่านั้นนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่ายังได้ทำหน้าที่ของเกษตรกรเล็กๆนะครับที่เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนเรื่องของอาหารปลอดภัยในบ้านเรานะครับ ท่านแรกคือคุณศิวพร เอี่ยมจิตกุศลหรือว่าป้าเบสเจ้าของสวนผักป้าเบสอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งก่อนหน้าที่จะมาทำเกษตรอินทรีย์นั้นเคยมีโรคภัยรุมเร้าจนสุขภาพย่ำแย่ เธอเริ่มต้น ชีวิตวิถีเกษตรอินทรีย์โดยที่ไม่มีพื้นฐานความรู้ในการทำเกษตรใดๆเลยนะครับ จึงนับว่าเธอเป็นคนแรกๆของจังหวัดจันทบุรีที่จุดประกายแนวคิดการปลูกผักอินทรีย์ในดินแดนผลไม้นะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือดร.ฐิระ ทองเหลือนะครับซึ่งเป็นทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัยและเป็นทั้งเกษตรกรที่ชอบความท้าทายเป็นนักทดลองครับ เขาเลือกที่จะปลูกในสิ่งที่ คนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ แล้วก็ทำให้มันเป็นไปได้นะครับเขาเป็นเจ้าของศูนย์การเรียนรู้อินทนินออร์แกนิกฟาร์มที่อำเภอละแมจังหวัดชุมพรครับผู้ที่เปลี่ยนพื้นที่ชายหาดริมทะเลให้เป็นพื้นที่สีเขียวเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และ หาคำตอบให้กับสังคมนะครับ
ตอนที่เรามาอยู่ใหม่ๆเมื่อ10 ปีก่อนที่เราจะมาอยู่ที่เนี่ย เราสุขภาพไม่ดี มันเหมือนกับเราอ่อนแอทั้งข้างในข้างนอกอะนะคะ จิตใจเราก็ท้อแท้หดหู่ ร่างกายเราก็ไม่ไหว มีภูมิแพ้มีโรคนั่นโรคนี่ พอถึงวันจุดหนึ่งซึ่งครอบครัวเราเขาทำหน้าที่ตรงนั้นได้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ลูกเราเรียนจบแล้วเขาก็ มีชีวิตของเขาเองแล้ว มันก็ถึงเวลาที่ทำให้เราต้องถามตัวเองว่า แล้วเวลาที่เหลือเนี่ย เราอยากจะหาคำตอบกับชีวิตเราไหม ว่าเกิดมาสักครั้งหนึ่งเนี่ย เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบหรือเปล่า นะคะ สุขภาพไม่ดีแล้วเราแก้ไขมันยังไงอะไรเงี้ย มันก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเริ่มหักเหการใช้ชีวิตแทนที่จะอยู่ในเมืองตลอด แล้วก็จะมาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะ ทบทวนสิ่งต่างๆที่มันรุมเร้ากับเรากับสุขภาพกับ การหาความหมายของการมีชีวิตค่ะ ก็พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมัน 30 ไร่นะคะ ตอนที่เราซื้อที่ใหม่ๆเนี่ยประมาณสัก 25-26 ปีนะคะ 5 ปีแรกเนี่ยเราก็จะปลูกเป็นแบบเคมี มันจะมีทุเรียนอยู่ ติดที่มาอยู่ส่วนหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะ ตอนนั้นเราก็จะได้รายได้จากทุเรียนประมาณสัก 200 ต้นเนี่ย พอทำทุเรียนได้ 5 ปีใช้เคมีอย่าง แบบเข้มข้นนะคะ มันก็จะเกิดปัญหาเรื่องโรคเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ต้องพยายามจะ หาคำตอบว่าเราจะไปทางไหนก็ มันก็มี2แนวทาง ถ้าเรายังจะทำแบบเคมีต่อไปเนี่ย ซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ เราอ่านหนังสือสวนสมรมของป้าหลนที่ทางใต้ เขาพูดถึงการปลูกพืชร่วมกันหลายๆอย่างเนี่ยนะคะ เราคิดว่าอันเนี้ยมันเหมาะสำหรับการทำเกษตรในแนวที่เราชอบ แล้วก็ปี 40 เราได้รับฟัง แนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นอิทธิพลอันนึง ซึ่ง ทำให้เราเหมือนกับมีความมั่นใจว่า การทำเกษตรแบบเดิมๆมันอาจจะไม่ใช่อีกแล้ว มันมีการผสมผสานเอาตัวอื่น มีการเอาปลูกไม้ป่า มีการ เลี้ยงสัตว์ปศุสัตว์ผสมผสานอะไรเงี้ย ซึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยตอบคำตอบพวกนี้หมดเลยทุกอย่าง
พอเริ่มเปลี่ยนจากที่มันเริ่มใช้เคมีแล้วมาเปลี่ยนเป็นไม่ใช้เป็นเกษตรผสมผสานตอนนั้นเริ่มยังไงคะ
เราก็พยายามจะหาองค์ความรู้นะคะ ตอนนั้นเราก็ได้ไป ฝึกงานทำปุ๋ยทำเกษตรธรรมชาติ QC ที่สระบุรี จะสอนเรื่องการปรับปรุงบำรุงดิน อันนั้นก็เป็น เริ่มจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มคิดว่าแต่มันไม่มีความมั่นใจนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าอะไรกัน เศษ มูลสัตว์กับอินทรีย์วัตถุมาคลุกๆกันแล้วมันจะใช้แทนปุ๋ยได้อะไรเงี้ย ก็กลัวๆก็กล้าค่ะ ไม่กล้าใช้ ในขณะที่มาทำแล้วเนี่ย ในแนวทางของเกษตรกรที่เขาทำกันอยู่เนี่ยเขาก็ใช้ ปุ๋ย มูลสัตว์ โดยตรงใส่ถุงแล้วก็วางรอบๆเนี่ยพอใช้ลักษณะนั้นไประยะหนึ่งมันก็เกิดปัญหา ตอนที่เราเข้าไปปรึกษา ทางสำนักวิจัยนะคะ เราก็ได้องค์ความรู้มาใหม่ว่าการที่จะบำรุงดินเนี่ยมันควรที่จะหมักปุ๋ยให้มัน เย็นตัวก่อนแล้วค่อยเอาไปใช้มันจะลดการดึงไนโตรเจนจากต้นไม้ไม่ทำให้ใบเหลืองแล้วก็พืชเอาไปใช้ได้ดีอะค่ะอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่เราก็เริ่มมั่นใจว่ามันมีคำตอบมีทางออกของการทำเกษตรโดยไม่พึ่งเคมีค่ะ เนื่องจากว่าเราเป็นคนกรุงเทพแล้วเราก็มีปัญหาสุขภาพเพราะฉะนั้นเราก็มุ่งมั่นว่าถ้าเราจะทำผักเพื่อตอบโจทย์สุขภาพหรือตอบปัญหาของเราเนี่ยเราอยากจะทำ7ตัวอันตรายว่ามันปลูกจริงได้ไหมใช่ไหมคะ7ตัวอันตรายก็จะมีแตงกวาผักบุ้งกวางตุ้งคะน้าพริกขี้หนูผักชี ตอนนี้มีแถมกะเพราขึ้นมาอีกซึ่งเหตุปัจจัยที่ทำให้เขาต้องใช้เคมีเยอะเนี่ยก็เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการเวลาเขาปลูกเชิงเดี่ยวแล้วเนี่ยมันถูกโจมตีได้ง่ายเพราะมันแหล่งมันรวม แมลงก็มาได้ง่ายใช่ไหมคะ เราได้รับคำแนะนำจากทางสพ.ให้ ปลูกพืชแบบสลับแปลงปลูกเปลี่ยนชนิดปลูกอะไรเงี้ยนะคะเราก็เอามาใช้ในแปลงจริงๆ แล้วมันก็จะลดการโจมตีของ พวกศัตรูพืชถึงมันจะโจมตีมันก็ยังแข็งแรงพอจะสู้โรคแล้วก็ต้านทานพวกนี้ได้นะคะ คือเรามาในฐานะผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอาหาร เราอยากหาคำตอบเราอยากหา ทางเลือกของคนในสังคมของเราคนในสังคมนี่เราหมายถึงลูกเราที่ออกไปนอกบ้านแล้วจะได้รับอาหารดีๆนะคะถ้ามันไม่ช่วยกันเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันก็เราจะไม่พ้นจากไอ้วังวนอันเนี้ยนะคะ
จริงๆวิถีดั้งเดิมของผมเนี่ยผมเป็นลูกชาวนา นะพ่อแม่เป็นชาวนา นาสมัยก่อนไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี นะมีปลา มีความสมบูรณ์ในธรรมชาติแล้วหลังจากนั้นวิถีพอมันเปลี่ยนไปเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันหายไปหมดเลย เพราะฉะนั้นความทรงจำตั้งแต่ ในตอนอดีตตั้งแต่เด็กมันยังมีความทรงจำเดิมๆอยู่ในเรื่องของเกษตรที่เป็นวิถีแบบดั้งเดิม นั้นไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ผมก็พยายามที่จะปลูกผักทำอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับเกษตร นะฉะนั้นไปเรียนก็เรียนเกษตร จบแล้วไปเรียนปริญญาตรีก็ไปเรียนเกษตรอีก นะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็ค่อยๆหล่อหลอม นะเมื่อมีความรู้มากขึ้นจาก ที่เราเรียนมานะหลังจากนั้นก็ค่อยๆ กลับมาฟื้นในเรื่องของเกษตรอีกแล้วเรามองว่าในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นั่นแหละมันคือทางรอดทางรอดในเรื่องของสุขภาพทางรอดในเรื่องของสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญก็คือทางรอดในเรื่องของรายได้ จริงๆเริ่มต้นมาพักที่นี่มันเป็นรีสอร์ทเก่า นะมาเปิดเป็นร้านอาหารก่อนเปิดเป็นรีสอร์ทก่อนแต่ว่าพอเราเปิดเป็นรีสอร์ทเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งเราความรู้ความเข้าใจของเราความรู้สึกของเราว่าเอ๊ะเราได้ประโยชน์นะครอบครัวเราได้ประโยชน์แต่ว่าคนอื่นได้ประโยชน์น้อยมาก ก็เลยเปลี่ยนค่อยๆค่อยๆปรับความคิดคนก็ค่อยๆเริ่มเข้ามาดูผักดูผลไม้ดูอะไรต่างๆที่เราปลูกนะเขาเริ่มเข้ามามันก็เลยต้องปรับพอคนเข้ามาเรื่อยๆความเดือดร้อนเข้ามาเรื่อยๆก็มาถามปัญหาเราเริ่มออกไปก็เลยจำเป็นต้องเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ ขั้นตอนต่อมาหลังจากนั้นก็คือเราเริ่มจากการสนใจอะไรบ้างที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเกษตรอินทรีย์อย่างเช่นเรื่องผักเราลองปลูกผักชนิดต่างๆลองทำปุ๋ยนะปุ๋ยสูตรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะเราลองไปเจอไส้เดือนก็สนใจเรื่องของไส้เดือนว่าเอ๊ะมันเป็นต้นทางในเรื่องของการกำจัดขยะเป็นต้นทางในเรื่องการผลิตปุ๋ยเป็นต้นทางในเรื่องของการไปเรียกว่าแก้ในเรื่องของแมลงในเรื่องเชื้อราอะไรต่างๆค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเพิ่มประสบการณ์เหล่านี้เราค่อยๆทดลองค่อยๆวิจัยมาเรื่อยๆจนเกิดเป็นองค์ความรู้จนเกิดเป็นความรู้ใหม่ๆแล้วเราไปใช้ในการเกษตรแล้วมันก็ได้ผลพอได้ผลก็ค่อยๆเผยแพร่ให้กับตัวชาวบ้านตัวชุมชนที่เขาเข้ามาเรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆ พื้นที่ตรงนี้มีอยู่4ไร่ครับ4ไร่เศษทำให้เห็นว่าพื้นที่เล็กๆเนี่ยมันสามารถที่จะบริหารจัดการเราสามารถที่จะวางระบบต่างๆให้สามารถผลิตอาหาร ให้ครอบครัวเราทานได้ทีนี้4ไร่เนี่ยเราทำอะไรบ้างก็จะเห็นว่ามีโซน มีฟาร์มไส้เดือน นะมีโรงปุ๋ย มีแปลงเมลอน มีแปลงองุ่น มีเสาวรส มีสลัด นะครับแล้วก็มี แปลงผักอื่นๆที่เกิดขึ้นซึ่งติดชายหาดตรงนั้นก็เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าจริงๆพื้นที่ที่เป็นทรายล้วนๆเนี่ยเรายังสามารถทำอะไรได้อีกเยอะเลย เป้าหมายมีอย่างเดียวก็คือเรื่องของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นั่นก็คือสิ่งที่มันอยู่ ในใจเรามาตลอดว่าเอ๊ะเราเกิดมาครั้งหนึ่งเนี่ยมีอะไรที่เราจะทำให้พระองค์ท่านได้บ้างอันนั้นคือ ที่มันอยู่ข้างในลึกๆจริงๆซึ่งเราก็ไม่ได้ประกาศว่าเรา ต้องทำเพื่อท่านอะไรก็แล้วแต่พระองค์ท่านอะไรก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยเรารู้อยู่แก่ใจว่าการทำอย่างนี้นั่นคือเราเอาศาสตร์เรียกว่าศาสตร์พระราชา ศาสตร์พระราชามาใช้ นั้นการทำในเรื่องของศาสตร์พระราชาหรือการทำเรื่องเกษตรที่ยึดหลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยมันก็ต้องทำให้เห็นจริง พอเกิดแรงบันดาลใจอย่างนี้มันทำให้เรารู้สึกเรามีกำลังที่จะทำ พอมีกำลังที่จะทำก็ เอาใหญ่เลย นะก็ทำมาเรื่อยๆ